สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ป้านุชก็พามา ดู ต้นบลูเบอร์รี่นะคะทุกคนค่ะ เขากำลังจะออกดอกนะคะ เออบลูเบอร์รี่กำลังออกดอกเนาะ เขายังไม่มีลูกนะทุกคน เขากำลังออกดอก ดอกก็จะเยอะเลยนะคะทุกคนค่ะดูนะคะ นี่ กำลังจะติดดอกนะคะ ป้านุก็มาดูลาดเราไว้นะคะทุกคน ว่าป่าไหนเนาะ ก็จะมีบลูเบอร์รี่บ้างนะคะทุกคนค่ะ อ่าเดี๋ยวป้านุจะไปดูทางนู้นต่อนะคะ ว่าจะดกไหม แต่ตรงนี้ก็พอมีนะคะทุกคน อ่าพอมีอยู่จ้ะนี่ นี่นะ นี่ดอกเขาเนาะนี่ ดอกเขาก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนขานี่นะนี่นี่ เดี๋ยวเขาก็มีลูกดำๆนะคะ เดี๋ยวป้านุจะพาไปดูฝั่งนู้นอีกนะคะทุกคน เต็มป่าเลยนะคะทุกคนจ๋า แต่ว่าเขายังไม่มีลูกออกมานะ แค่มีดอกเฉยๆทุกคน ตรงนี้ก็เป็นป่าบลูเบอร์รี่เหมือนกันนะคะ ทุกคนค่ะ ป้าก็มาดูไว้นะคะทุกคนว่า เขาจะมีลูกหรือยังมีดอกหรือยังเนาะ ตอนนี้เขาก็เริ่มนะคะ เริ่มสตาร์ท เหนื่อยเลยทุกคน <laughs> ขึ้นมอนะ ก็จะเป็นป่าใหญ่นะคะทุกคนจ๋า อ่า ก็เป็นร้อยๆไร่เลยทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นู่นข้างในนู่นก็จะมีเยอะมีตลอดเลยทุกคน เออ แล้วก็ป้าหนูก็มาดูไว้ก่อนไงทุกคนขา เนี่ย ก็เริ่มเป็นอย่างนี้แหละทุกคนเดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็ดำเนาะ เดี๋ยวให้เขามีลูกก่อนไงเขากำลังจะติดดอก ติดดอกเต็มไปหมดเลย ก็จะมีทั่วเลยนะ เนี่ย ตอนนี้ก็มาไกลนะคะทุกคนจ๋าไม่ได้อยู่ในบุรถเนาะ เออออกมาอีกไกลนะ ไม่ใช่ว่าใกล้ๆบ้านนะ ออกไกลมากเลย ป้านุชพอมาจาก ประเทศไทยได้สองสามวันเนาะเป็นหวัดเลยทุกคน หนาว อากาศเปลี่ยนแปลงนะ นี่ ป่านี้ยิ่งดกนะคะทุกคนจ๋า นี่นะคะ ทำไมบอกว่าดกเนาะดูเนี่ย มันก็จะดำแบบจะแดงไงดอกเขาก็จะแดงแบบนี้นี่ เออเขาจะมีดอกดกแบบนี้ นู่น เขาจะมีเยอะไปทั่วเลยนะคะโอ้ นี่เลยที่จาโรลัน
Mm.
เฮลิมัดค่ะ ดูสิ
Ja, jag ser.
flower now บละ flower
Mm.
not baby but have very much ที่แต่เด อันนี้ก็คือป่าเห็ดด้วยนะคะทุกคนก็จะมีเห็ดด้วยเนาะ เมื่อปีกายป้านุชมาก็มาหาเห็ดที่นี่แหละ แต่ไกลจากที่พักมากนะทุกคนจ๋า มา <laughs> มาสองสามชั่วโมงหรือว่าสองชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงหนึ่ง ก็ต้องกลับบ้านเนาะ บางครั้งก็เยอะบางครั้งก็ไม่เยอะไงทุกคนถ้าเก็บเห็ดเนาะ เขาหากันเยอะไงทุกคนเขามาก่อนเขาก็ได้ก่อนไง นี่ อันนี้ป่าบลูเบอร์รี่เลยนะคะทุกคน อ๋อก็มาดูลาดเราไว้ก่อนเนาะ ว่าตรงไหนดกไม่ดกนะ นี่ดกมากเลย ไม่แก่โรลัน ดก very much ดูสิ อ่าทุกคนจ๋า นี่นะคะดอกเขาเนาะ ก็เป็นป่าไปเงี้ยทุกคนเนี่ย เขาไม่ได้หวงนะคะทุกคนจ๋า เขาไม่ได้หวงเลย เดี๋ยวป้านุชจะทำคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆ เออพามาชมพามาดูอ่า ดอกบลูเบอร์รี่ไงทุกคนนี่ ก็จะประมาณนี้ ดกมากเนี่ย แต่ก็รออีก ประมาณอีกสองเดือนแล้วมั้งคะทุกคนเดี๋ยวป้านุชจะต้องไปดูอ่า ปฏิทินนะคะ ว่าวันไหนเขาจะแก่เนาะ นี่เขามีดอกแล้วไงทุกคนจ๋าดกมาก เออเราก็ต้องมาหาดูอย่างนี้แหละทุกคนค่ะ เออต่างคนต่างหากินไงไม่ว่ากันเนาะ อ่ะป้านุชจบคลิปสั้นๆก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า อ่ายังไงก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋าบ๊ายบาย